เก็บแรง ไม่มีรู้สึกเลยทั้งวันตั้งแต่สิบโมง
ใช่หรอ เป้าเกินแล้ว สามสามสอง
แอบแอบแอบ แอบ ลืมไปได้ ไม่ไปหรอ แอบมา
เฮ้ยไม่ได้ไป ใครไปไหนอะแก แม่ก็อีมันนั่ง
เนี่ย เช็คก่อนเช็คก่อนได้ชั่วโมง
ไม่ได้แล้วนะ หมดที่คนอื่นแล้วล่ะ มาทำอะไรนะ อย่าอย่าอย่า
ตายแน่
ได้แล้วได้สูตรแล้วเขียนจบแล้ว
ให้กำลังใจดีมากเลยนะลูก
จะเป็นลมครับผม
ก็เอ่อจบการ sighting แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะขอประกาศหน้าเป้านะคะ พอรู้หน้าเป้าแล้วก็คือเอ่อเป้าหนึ่งเนี่ยจะยิงสองคน ก็หยิบกระดาษหน้าเป้าไปติดได้ตามใจชอบเลยนะคะ เป้า สาม เอ คุณน้ำ สาม บี หมอนัท สี่ เอ พี่แจ๊ค สี่ บี ฮอยเกน ห้า เอ ปั๊บ ห้า บี น้องปิง หก เอ คุณต้า หก บี น้องออฟ เจ็ด เอ เพชรดี เจ็ด บี บอยทนาย แปด เอ แม็กซี่ แปด บี พี่สันติ เก้า เอ ภูบอย เก้า บี คุณหลิว สิบ เอ น้องจอยให้อยู่เดี่ยวเลยนะ รอบนะ สาม เอ คุณน้ำ สาม บี หมอนัท สี่ เอ แจ็ค สี่ บี ฮอยเกน ห้า เอ ปั๊บ ห้า บี ปิง หก เอ ต้า หก บี ออฟ เจ็ด เอ เพชรดี เจ็ด บี ทนาย แปด เอ แม็กซี่ แปด บี พี่สันติ เก้า เอ ครูบอย เก้า บี คุณหลิว สิบ เอ จอยค่ะ ก็หยิบกระดาษหน้าเป้าไปติดหน้าเป้าได้เลยนะคะ เป้าละสองคนนะคะ